นี่รถรับส่งจากโรงแรมมาที่ประชุม <laughs> นี่คือรถรับส่งจากจากโรงแรมมาหอประชุม
เดี๋ยวไปเอาเขาถ่ายรูปก่อน
รถรับส่งนี่ก็สิบกว่าคันน่ะพี่น้องแลน <laughs> เพราะว่ามา อ้าวตากล้องเราไปไหนอ่ะ ฮะ โอ๊ยตากล้องเรายังไม่นี่เลย โอ๊ย ไปเซ็น ตายเลย <laughs> ตากล้องเราเลยไม่ได้ไปไหนเลย ฮะ
เดี๋ยวนะคะอย่าเพิ่งขยับนะ หนึ่งสองสาม
ไม่ไม่ถ่ายให้มาก็ผมถ่าย
โอเคค่ะ
ไป
ถ่ายคู่เมียรูปไป
เซ็นเอกสารก่อน
มีรูปพรีเวดดิ้งเลย
ขอขอขออนุญาตไปถ่ายเอ้ยไม่
ไปเซ็นเอกสารก่อนไปเซ็นเอกสารแป๊บนึงค่ะขออนุญาตดึงตากล้องไปก่อน
ชีวิตนี้
เอาตากล้อง
มันเริ่มจากใครวะเนี่ย
รูปภาพก็ไม่ได้กับเขาเป็นตากล้อง
ถ่ายรูปกล่องเรา มันเริ่มจากใครวะเนี่ย
โอ้ยสวยๆพี่น้องจ๋า
อุ้ยแกดีออรัสสวยมาก
สวยๆสวยๆวิวสวยๆเอาภาพสวยๆวิวสวยๆมาฝาก ทางนี้ทางนี้ ผ่านผ่านกล้องไม่ได้นะต้อง
ตะกล้องยืนต้องมือตกเลย
ห้องประชุมหลายห้องพี่น้องเพราะว่ามาหลายจังหวัด มาหลายจังหวัดพร้อมกันมาประชุม อ่าแพทย์กษานี่ กลับมื้อนี้เพิ่นว่าครบสองคืนแล้ว เขาเจ้าก็สิกลับมื้อนี้ แพทย์กษา แล้วก็ มีอีกโซนหนึ่งที่เขาเพิ่งมา
ฮะ
มีอีกโซนหนึ่งเขาจะเข้ามาวันนี้ มาแทนที่โซนที่สุดท้ายที่จะกลับวันนี้ แต่ของเราเหลืออีกคืนนึง แล้วคนชุดใหม่ก็จะมาอีกวันนี้อีกเซ็นเซ็นตรงไหน เซ็นตรงไหน
เออ เขาให้ไปเซ็นตรงไหนล่ะ
เซ็นเอกสารตรงไหนเซ็นเอกสารตรงไหนเนี่ย
เดินมาตั้งไกล
ฮะ ไม่ถาม ไม่ถามคุณนายเปาะ
เดินมาแล้วก็ไม่ถามข้างบนป่ะข้างในป่ะ
ไปไปลองดู มันหลายหมองพี่น้องยางวิ่น
พอหนูมาเหมือนรู้ที่
ตรงนี้ป่ะ นี่ไง เข้าตรงนี้ นี่ หอประชุมอยู่ตรงนี้ มันก็หลายห้องเนาะ
พอสองอ่ะ พอสอง
อหนึ่งทางนี้อหนึ่งทางนี้ นี่ ของเราโซนหกคัน เราอยู่อหนึ่ง โต๊ะริมเนี่ย น้องฟ้าใส
นี่ไงเราเจอแล้ว โต๊ะริมใช่เลย
โต๊ะริมน้องฟ้าใส
เราอย่าไปบอกว่าโต๊ะหนึ่งเราต้องบอกโต๊ะริม
เป็นไรเซ็นนะ <laughs>
ได้แล้วฮะขอบคุณครับ
อันนี้จ้าเท่านี้แหละจ้าเส้นเอกสารก่อน
พี่หมายเลขอะไรครับ
ยี่สิบหกค่ะ
ยี่สิบ
เส้นเอกสารก่อนจ้าบ๊ายบาย
หลัดจวนใช่ไหมครับ
ค่ะ